โครงการมือหนึ่งพอดูแล้วอะค่ะ เมื่อเทียบพื้นที่ใช้สอยกับราคาที่เราจะต้องไปซื้ออะมันรู้สึกว่า โอ้เราเสียราคาเท่านี้แต่ว่าได้ที่นิดเดียวเอง แล้วก็ท้ายที่สุดก็มาเจอ Bangkok Asset เหมือนที่ที่เขามีให้กับราคาที่ได้อะไรเงี้ยมันดูโอเคกว่า สวัสดีค่ะ ชื่อนัทค่ะ ซื้อบ้านหมู่บ้านประดับดาว 56 ค่ะ ของ Bangkok Asset กับคุณกระต่ายค่ะ บ้านในฝันที่ต้องการก็เป็นบ้านเดี่ยวแหละค่ะ เราก็ดูบ้านหลายแบบ บ้านจัดสรรใหม่ๆ ดูบ้านเก่าที่ยังไม่ได้รีโนเวท แล้วก็ดูบ้านที่รีโนเวทท้ายที่สุดก็มาเจอ Bangkok Asset ก็เลยลองทักไปดูว่าแบบมีบ้านแบบนี้ไหมคล้ายๆที่เราสนใจในราคาที่โอเคอะไรเงี้ยค่ะ โครงการมือหนึ่งพอดูแล้วอะค่ะ เมื่อเทียบพื้นที่ใช้สอยกับราคาที่เราจะต้องไปซื้ออะมันรู้สึกว่า โอ้เราเสียราคาเท่านี้แต่ว่าได้ที่นิดเดียวเอง แล้วก็อยู่ไกลจากที่ที่เราสนใจไปอีก เพราะฉะนั้นพอลองเปิดดูบ้านมือสองดู แล้วก็คุยกับ Bangkok Asset ดูค่ะ เหมือนที่ที่เขามีให้กับราคาที่ได้อะไรเงี้ยมันดูโอเคกว่า วันแรกที่ไปดู ไม่รู้เลยว่าจะสวยงามหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นบ้านที่แบบยังรีโนเวทไม่เสร็จอะแต่เราอะก็อ้างอิงจากหลาย ๆ บ้านที่คุณกระต่ายเคยพาไปดูว่าเออออกมามันก็คงสวยแหละ ก็ถือว่าเชื่อใจ โดยรวมก็คือชอบทั้งหมดก็คือพื้นที่ได้พื้นที่กว้าง แล้วก็ตัวบ้านก็สวยดี ก็ตรงพื้นนะคะเขาก็ปูพื้นด้วย SPC ก็ดูมินิมอลน่ารักดีค่ะ ก็มีอะไรที่เราสงสัยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ถามมีคำถามแบบยิบยิบย่อยๆจุกจิกเต็มไปหมดเขาก็คอยตอบเรามาตลอด แม้ว่าจะเป็นคำถามเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาก็ใส่ใจดูแล แนะนำให้ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นะคะ เพราะว่าได้ทำเลดี พื้นที่เยอะแล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ